สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ถ้าคุณอาศัยอยู่ในคอนโด คุณจะรู้ว่ามันเงียบแค่ไหนตอนดึก เงียบจนเสียงแมวร้องจากชั้นล่าง คุณยังได้ยิน แต่เสียงที่ผมได้ยินในห้องข้างๆ มันไม่ใช่แมว มันเป็นเสียงที่ผมไม่เคยได้ยินจากมนุษย์คนไหนเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมเพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เป็นห้องขนาดเล็ก 28 ตารางเมตร ชั้น 6 ทุกอย่างดูปกติ ยกเว้นแค่ห้องข้างๆ ห้องนั้นมีป้ายติดว่า ว่างให้เช่า ตั้งแต่ผมย้ายเข้ามา ไม่เคยเห็นคนเข้าออก ไม่เคยได้ยินเสียง จนกระทั่งคืนวันพุธที่ 3 ที่ผมอยู่ที่นี่ เวลาประมาณตี 2 ผมตื่นขึ้นมาจากเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้ เสียงเบาๆ ช้าๆ ตรงผนังข้างเตียง ผมคิดว่าอาจจะมีคนย้ายเข้ามาใหม่ ก็ไม่ได้คิดอะไร คืนต่อมา เสียงก็มาอีก แต่ไม่ใช่เสียงลากเก้าอี้ มันเป็นเสียงเหมือนคนเคาะผนังเบาๆ ช้าๆ เป็นจังหวะ ก๊อก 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 ผมนับได้ว่าเคาะสามครั้ง หยุด แล้ววนซ้ำ ผมลองเคาะกลับสามครั้งบ้าง เงียบ แล้วเสียงเคาะจากฝั่งโน้นก็ตอบกลับมาทันที เคาะกลับสามครั้ง ชัดเจน ผมขนลุก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะมันตรงเกินไป เหมือนมันรอฟังว่าผมจะเคาะกลับไหม วันรุ่งขึ้น ผมไปถามนิติบุคคลว่า มีใครย้ายเข้าห้องข้างๆ หรือยัง เขาตอบว่า ห้องนั้นยังว่างอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ปล่อยเช่าเลยนะ คืนนั้นผมลองอัดเสียงดู เปิดมือถือทิ้งไว้ข้างผนัง ระหว่างนอน พอเช้ามา ผมฟังไฟล์เสียงนั้น และได้ยินบางอย่างที่ไม่ใช่แค่เสียงเคาะ มันมีเสียงคนกระซิบเบาๆ พูดซ้ำๆว่า ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันออกไปที เสียงเหมือนอยู่ข้างๆ หู ไม่ใช่หลังผนัง ผมลองวางหูแนบผนังดูตอนกลางวัน เสียงเงียบสนิท แต่ทันทีที่ผมขยับออก เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อก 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 ผมพยายามไม่สนใจมันอีก แต่ในคืนหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมาตอนตี 3 และเห็นว่าหน้าจอโทรศัพท์ของผมคือสว่างเอง เหมือนมีคนใช้มัน ผมเช็คกล้องมือถือ มีคลิปวิดีโอแปลกๆ ที่ผมไม่ได้กดถ่าย เป็นคลิปห้องของผมเอง ถ่ายจากมุมที่ผมไม่ได้วางโทรศัพท์ไว้ ในคลิปมองเห็นเงาดำคล้ายผู้หญิง นั่งอยู่ตรงหัวเตียงผม หันหลังให้กล้อง นิ่ง ไม่ไหวติง ผมตัดสินใจย้ายออกในวันรุ่งขึ้น แต่ก่อนจะไป ผมลองเคาะผนังเป็นครั้งสุดท้าย เบาๆ ก๊อก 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 เสียงจากอีกฝั่งเงียบไปนาน ก่อนจะเคาะกลับมาสี่ครั้ง ก๊อก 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 ครั้งแรกที่มันไม่ตรงจังหวะ เหมือนกำลังเตือนอะไรบางอย่าง 2 เดือนหลังจากนั้น ผมได้ยินจากคนที่ยังอยู่คอนโดนั้นว่า มีคนเช่าห้องข้างๆ ที่ผมเคยอยู่ เป็นผู้หญิงอายุประมาณ 20 ต้นๆ ย้ายเข้าวันอันจันทร์ แต่ก็หายตัวไปในคืนวันพุธที่ 3 กล้องวงจรปิดไม่จับภาพว่าเธอเดินออกไป แค่ห้องเธอเงียบสนิทเหมือนไม่เคยมีคนอยู่ ตอนนี้ห้องนั้นก็ติดป้ายว่าว่างให้เช่า แต่ถ้าคุณเข้าไปดู ลองแนบหูฟังผนังดูดีๆ